ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระผมนำเรียนครับว่าวันนี้เป็นวันพุธจริงๆแล้วเป็นเรื่องของมังคุดแต่ขออนุญาตเป็นสาระต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้และมังคุดเราจะไปนำเสนอในวันพรุ่งนี้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นต่อเนื่องมาจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ คือเรานำเสนอในประเด็นเรื่องของศัตรูพืช เกิดตรงไหน เวลาที่เราจะทำการควบคุมหรือเราจะพ่นปัจจัยนั้นเราก็จะต้องเน้นไปในจุดตรงนั้น ซึ่งอยากจะย้อนสรุปข้อมูลนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ระบบรากเราก็จะต้องมุ่งไปที่ระบบรากถ้าเป็นที่ลำต้นเราก็จะต้องเน้นที่ลำต้นหรือที่กิ่ง ซึ่งในส่วนของบางครั้งมันอาจจะเกิดจากศัตรูภายในอย่างเช่นตัวเพหอยใต้ใบเราก็จะต้องมุ่งไปที่ใบโดยเฉพาะตำแหน่งที่เขาระบาดคืออยู่ใต้ใบแต่ถ้าเป็นในส่วนของไรก็จะเน้นไปที่หน้าใบ ถ้าเป็นในช่วงระยะใบอ่อนเราก็ต้องมุ่งไปที่ในส่วนของใบอ่อน ประเด็นที่ผ่านมานะครับกรณีการระบาดของกลุ่มเชื้อราโรคพืชเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เราก็คือพ่นด้านนอก แต่แหล่งที่เป็นตัวระบาดของเขาคืออยู่ภายใน หรือแม้แต่ในส่วนของเพลี้ยหอยก็อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นในส่วนของสาระที่เรานำเสนอนั้นก็คือมุ่งประเด็นในเรื่องของตำแหน่งที่เกิดการระบาดเพราะศัตรูพืชแต่ละชนิดนั้นย่อมมีความแตกต่างกันในลักษณะพฤติกรรมการทำลายความเป็นอยู่ของเขา ก็เหมือนอย่างกรณีเพี้ยแป้งครับเขาก็จะต้องอยู่ภายในอยู่ตามท้องกิ่งอยู่ตามกิ่งอยู่ตามจุดเจริญที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆนั่นคือประเด็น นอกจากนี้เราก็ยังนำเสนอในประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของสารเคมีที่จะนำมาใช้ ก็ต้องเป็นไปตามชนิดของศัตรูพืชเหล่านั้น ส่วนของกรณีการที่จะให้สารเคมีมีประสิทธิภาพสูงนอกจาก ตำแหน่งการพ่น อัตราการใช้ ก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วย้อนกลับมาในเรื่องของ สารที่จะไปเสริมประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของชีวพันธุ์หรือชีวภาพที่เรามีอยู่ ทั้งในกลุ่มของเชื้อราแบคทีเรีย แมลงไร สารเสริมประสิทธิภาพก็จะเป็นเรื่องของสารจับใบ จะเป็นปิโตรเลียมออยล์หรือจะเป็น white oil นั่นคือตัวที่จะไปช่วยทั้งหมดก็ต้องสรุปทีนี้ประเด็นก็อยู่ตรงนี้แล้วว่า แล้วในส่วนของ การที่เราจะทำการใช้สารเคมี พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าสารเคมีในปัจจุบันนั้นเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยตามชนิดลักษณะของการทำลาย คือในส่วนของการทำลายของแมลง ทำลายในรูปแบบไหน สารเคมีในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญก็จะพูดในลักษณะว่าเป็นกลุ่ม คือคำว่ากลุ่ม กลุ่มห้า กลุ่มหก กลุ่มเจ็ด นั่นคือลักษณะของการทำงานหรือการที่สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นเขาไปทำหน้าที่ในการออกฤทธิ์ในรูปแบบใด ประเด็นต่อมา สิ่งที่เรานำเสนอตลอดนะครับว่าสารเคมีชนิดเดียวกัน ชื่อสามัญเหมือนกัน อัตราเดียวกัน ย่อมต้องมีประสิทธิภาพ เหมือนกันหรือไม่ ผมตอบได้เลยครับว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราตอบได้อย่างรวดเร็วและก็ตอบด้วยความมั่นใจว่าไม่มีทางที่จะเหมือนกัน ด้วยเหตุอะไร คือคำว่าสารออกฤทธิ์นั้นเป็นเรื่องของหลักการทาง ส่วนของหลักทาง กฎหมายทางระเบียบของทางราชการ แต่ในเรื่องของกระบวนการผลิต เรามีแหล่งผลิตจากไหนจากจีนจากอินเดียจากยุโรป แล้วก็ในส่วนของสารเคมีได้ความบริสุทธิ์ลักษณะการแตกตัวลักษณะของการออกฤทธิ์ อันนี้คือคือเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันออกฤทธิ์เหมือนกันแต่เวลาที่เขาไปทำแล้วสารเหล่านั้นคงสภาพแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับตัว อีกองค์ประกอบอื่นอย่างเช่นตัว solvent หรือตัวสารที่ใช้ผสม เขาเรียก inert ingredient เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้จึงตอบได้ว่าจากประสบการณ์ไม่มีทางที่จะเหมือนกันดังนั้นก็ฝากไว้เป็นแนวคิดข้อคิดกับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่จะเลือกสารเคมีนะครับว่าบางครั้งเนี่ย เราก็จะต้องดูจากบริษัทมาตรฐานดูจากร้านค้าที่เป็นมาตรฐานดูจากบริษัทและก็ดูจาก สิ่งที่ท่านเคยได้ศึกษาได้ใช้มาด้วยความมั่นใจ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่าในกลุ่มของปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งกลุ่ม ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน กับกรมวิชาการจะไปขึ้นอยู่กับทางพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์เพราะฉะนั้นสารเคมีที่เป็นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสารเคมีที่ขึ้นทะเบียนก็จะอยู่ความดูแลของกรมวิชาการเกษตร แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสารชีวภาพหรือเป็นจะเป็นกรณีสารในกลุ่มไบโอ เขาเรียกว่าชีว พันธุ์หรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวอินสารอินทรีย์ ก็อาจจะต้องไปขึ้นอยู่กับของหน่วยงานอื่นอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะเลือกใช้สารเคมีนั้น มันก็เป็นมุมมองที่เราจะเน้นย้ำในเช้าวันนี้ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเจอ ข่าวสาร พี่น้องเกษตรกรครับพูดกันตรงไปตรงมามันไม่มีสารอะไรหรอกครับที่จะเก่งสามารถยืนอยู่ได้ยาวนานถึงขนาดนั้นหรือมีประสิทธิภาพตามนั้นทั้งหมดจะต้องเป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบในเรื่องของการที่ ไม่ว่าจะเป็นสารในกลุ่มของสารเคมีสารชีวภาพหรือจะเป็นกลุ่มของชีวพันธุ์ เขาจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการ ควบคุมการทำลายของศัตรูพืช ในกลไกของเขาแต่นั่นหมายความว่าในสภาวะตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไปปรับโครงสร้างสวนให้สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ก็อย่างกรณีเช่นนี้สังเกตไหมครับว่ากรณีโรคกิ่งเน่ายอดแห้งอันเกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยมันจะต้องเกิดกับต้นที่ใหญ่ต้นที่ทึบต้นที่มีร่มเงามากต้นที่มีความชื้นสูง เพราะเขาจะขยายพันธุ์ได้ดีแต่ถ้าไปดูในต้นที่โปร่ง นะครับอากาศถ่ายเทต้นแห้งแสงแดดสาดส่องเรามักจะไม่ค่อยพบอาการดังกล่าวแล้วถ้าพบเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ง่าย นี่คือประเด็นที่ผมเองนั้นจะต้องย้อนกลับไป ในเรื่องของตัวระเบียบ ปัจจุบันนี่นะครับ เราต้องเข้าใจว่าในตัวสารเคมีเขาก็จะเป็นตัว หน่วยงานหนึ่ง ที่จะดูแลตรวจสอบควบคุมแต่อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลในระบบของฉลากหรือคำแนะนำ ในฉลากและคำแนะนำในปัจจุบันเนี่ยมีกฎหมายที่ปรับปรับได้สูงมาก ถ้าท่าน เราไปใช้ฉลากที่ไม่ถูกต้อง ฉลากเหล่านั้นจะต้องระบุว่าอัตราอย่างไรกับพืชชนิดไหนอันนี้เป็นตัวกฎหมายใหม่ที่เราต้องเข้าใจ เวลาที่พี่น้องเกษตรกรไปดูปัจจัยการผลิตบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับดูในส่วนของตัวทะเบียนดูฉลาก แต่นั่นก็แหละครับ ปัจจุบันขนาด พวกอาหารสุขภาพแม้แต่ของออ ยอเองฉลากปลอมทะเบียนปลอมก็เยอะแยะออกไปหมด นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความจริงในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจ ที่ผมคงต้องนำเรียนต่อเนื่องจาก ที่ผ่านมาก็คือ เราก็จะต้อง เลือกเอาในส่วนของสารเคมีที่ เรามั่นใจจากร้านค้าเรามั่นใจจากบริษัท เพราะเป็นส่วนที่เป็นมาตรฐาน การตรวจดูจะต้องดูในส่วนของตัว ทะเบียน ทะเบียนวัตถุมีพิษหรือทะเบียน ของ ราชการ ส่วนที่ไม่มีทะเบียน ก็อาจจะต้องไปดูรายละเอียดว่า ในกลุ่มของชีวพันธุ์หรือสารเหล่านั้นเนี่ย มาจากแหล่งใดมาจากบริษัทใด ประเด็นที่เป็นเรื่องของการประกอบการตัดสินใจ ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า ถ้าเกิดเรานำมาใช้ล่ะ ผลของการใช้จะเป็นอย่างไรนั่นคือส่วนที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ติดตาม ใช้แล้วไม่ได้ผล ใช้แล้วมีอัตราที่ต้องสูงขึ้นไป อย่างเช่นปกติแล้วสารในกลุ่มของเคมีในกลุ่มนี้เนี่ยเรา คำแนะนำก็ใช้แค่หนึ่งร้อยซีซี แต่พอเรานำมาใช้หนึ่งร้อยซีซีไม่ได้ผลเราก็ต้องเติมไปถึงสองร้อยซีซี เมื่อเติมไปถึงสองร้อยซีซีนั่นหมายความว่าพอเริ่มได้ผลแต่ก็เท่ากับว่าเราไปสร้างสิ่งที่จะทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็คือแมลงเหล่านั้นเมื่อเขาไม่ตายเนี่ยเขาจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา และสร้างความเคยชินสร้างภูมิต้านทานต่อสารเคมีชนิดนี้อนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะไปใช้สารเคมีชนิดนี้ได้ ดังนั้นในคำแนะนำต่อมาก็คือการสับเปลี่ยน การเปลี่ยนกลุ่มสารเคมีสลับกันไป เป็นคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรได้รับข่าวสารนั้นอย่างเช่นกรณีไร กรณีเพลี้ยไฟกรณีเพลี้ยจักจั่นฝอย เราควรจะมีการปรับสลับกลุ่มคำว่ากลุ่มนั้นก็คือลักษณะของการทำงานของสารออกฤทธิ์แต่ผมเองนั้น ก็อยากจะนำเรียนว่าบางครั้งเนี่ย นักวิชาการบอกว่าใช้กลุ่มนี้ เราก็คงจะต้องไปสอบถามจากทางร้านครับว่า กลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มไหนแล้วมีชื่อการค้าอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถตัดสินใจเลือกใช้ได้
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากเมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์สิบห้า สิบห้า สิบห้าพ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันอย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์สิบห้า สิบห้า สิบห้าผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไมโครมิกเอฟเป็นธาตุอาหารรวมในรูปคีเลตประกอบด้วยสังกะสีแมกนีเซียมแมงกานีสเหล็กและกำมะถันพืชดูดซึมได้เร็ว ไมโครมิกเอฟเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบพืชเมื่อพืชมีอาการใบเหลืองซีดกล้านใช้ไมโครมิกเอฟทุกสิบห้าวันเพื่อให้พืชได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องใบพืชจะเขียวเป็นมันต้านทานโรคได้ดีไมโครมิกเอฟใช้ได้กับทุเรียนเงาะส้มลำไยลองกองมะม่วงไม้ผลทุกชนิดไมโครมิกเอฟผลิตภัณฑ์คุณภาพจากทีมเกษตรประกันคุณภาพโดยอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลไมโครมิกเอฟ
มาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลีแคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ประเด็นที่ทุกวันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผล เราเอากันว่าในส่วนของทุเรียน มังคุด เงาะลำไยหรือลองกองหรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆไงก็ตาม ส่วนใหญ่เราจะใช้หลักการในคือการลดต้นทุน พี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าการลดต้นทุนการผลิตนั่นคือคำพูด ที่ทำให้เรานั้นเกิดความต้องการเกิดความอยากได้ให้ความสนใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่า คำว่าลดต้นทุนการผลิตในหลักการที่ถูกต้อง มันมีอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือเราจะต้องทำผลผลิตให้มากขึ้น ให้มีจำนวนมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ต้นทุนเราลดลง เช่นเราทำทุเรียนได้ห้าสิบผล ผลละสองกิโลเจ็ด เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นห้าสิบผล ผลละสามกิโลครึ่ง หรือเราทำทุเรียนได้ยี่สิบห้าผล เราก็ต้องทำให้ได้สี่สิบผลหรือห้าสิบผล นี่คือการลดต้นทุนจากการเพิ่มปริมาณผลผลิต ทีนี้ในการเพิ่มปริมาณผลผลิต เราอาจจะต้องใส่ต้นทุนเข้าไป ที่มีประสิทธิภาพ อย่างเช่น เราเคยใส่ปุ๋ยหนึ่งกิโล ในระยะผลหรือสองกิโลก็ต้องเพิ่มไปเป็นสามกิโลเป็นสี่กิโล อันนั้นคือเพิ่ม เพิ่มต้นทุน แต่ต้นทุนที่เราเพิ่มมันก็จะไปเพิ่มน้ำหนัก อันนี้คือแนวทางที่ยกตัวอย่างให้เห็นในภาพหนึ่ง ส่วนแนวทางที่สองคือลดต้นทุน คำว่าลดต้นทุนเนี่ยลดจากไหน ลดจากปัจจัยการผลิต คือใช้ให้น้อยลง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเมื่อเกิดการระบาดของศัตรูพืช เราก็ไปเลือกสารเคมีที่มีราคาถูก กับเรียนกันแบบตรงไปตรงมาว่าราคาต้นทุนต่ำ แต่เราไปใช้แล้วไม่ได้ผล พืชก็เสียหาย แต่ถ้าเรายังชึดยึดหลักในหลักการ ก็คือใช้สารเคมีที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ เรานำไปใช้ พืชไม่เสียหาย นั่นก็คือกรณีหนึ่ง กรณีต่อมาจำนวนการใช้ ในจำนวนการใช้หรือในจำนวนเทคนิคการพ่น ถ้าเราพ่นถึงสามครั้งและเอาไม่อยู่ ในสารเคมีต้นทุนต่ำกับสารเคมีที่มีประสิทธิภาพอาจจะแค่สองครั้ง เราก็สามารถควบคุมได้ หรือเราใช้สารเคมีที่มีประสิทธิภาพไปร่วมกับชีวพันธุ์หรือชีวภาพ ก็จะทำให้ผลของการใช้เพียงครั้งเดียว อันนี้คือการลดต้นทุน ชนิดของสารเคมีจำนวนพ่น แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็คือในส่วนของการที่ปรับโครงสร้างของสวน ให้สารเคมีหรือวิธีการทำงานของเรามีประสิทธิภาพ ในเรื่องของเอ่อปรับโครงสร้างสวน เรื่องของวัดแรงงานที่จะนำมาใช้ให้เหมาะสม หรือแรงงานเครื่องจักร แรงงานมาทดแทนชดเชย เช่นระบบ Air Blast Air Shear หรืออาจจะเป็นระบบแรงงาน หรือการใช้แรงงานต่างๆ ก็จะทำให้การทำงานทัน แล้วก็มีประสิทธิภาพ ผมเคยศึกษาเรื่องนี้นะครับ เราพบว่ากรณีของการที่เราจะลดจำนวนการใช้เนี่ยเป็นหลักการสำคัญ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าในกรณีที่เกิดทุเรียนมีศัตรูพืชระบาด ระบาดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยจักจั่นฝอย เพี้ยไฟ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องพ่นถึง สองถึงสาม ครั้ง ถึงจะควบคุมอยู่ได้ แต่บางครั้ง เราพ่นไปแล้วเสียหาย ก็คือมันเสียแล้วครับ แล้วเราไปพ่น พ่นแล้วก็โทรมาบอกว่าใบมันก็ยังเป็นยอดมันยังเป็นยอดแห้งอยู่ ก็เพราะว่าใบมันบิดงวนหมิกงอแล้วก็หล่นไปแล้ว คือเราพ่นถึง สองสาม ครั้ง แมลงตายแต่ใบเสียหายแล้ว แต่ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนครับ เรามาเป็นทำการติดตามสำรวจอย่างใกล้ชิด พอเริ่มพบเราก็เริ่มควบคุมแค่เพียงหนึ่งถึงสองครั้ง เราสามารถที่จะควบคุมได้ และที่สำคัญคือใบเราไม่เสียหายหรืออาจจะเสียหายเล็กน้อย ก็ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอาจจะช้าไปนิดนึง นั่นหมายความว่าการลงทุนของเรานั้นได้ผล กรณียกตัวอย่างในเรื่องของแมลงที่ไปทำลายใบอ่อน ในขณะเดียวกัน กรณีที่เราใช้สารเคมีหรือกลุ่มปัจจัยไปควบคุมศัตรูพืช แต่ในทางกลับกันครับ เราต้องพบกับความเสียหาย อย่างเช่นกรณีใบอ่อนที่หลุดร่วง เพราะฉะนั้นในบางครั้งเราอาจจะต้องหาปัจจัยในเชิงสนับสนุนการเจริญเติบโต เร่งให้ใบอ่อนให้แตกเร็ว ให้ใบคลี่เร็ว ให้ใบสมบูรณ์ขึ้น ให้มีใบจำนวนมาก เพื่อให้แมลงเหล่านั้นเนี่ยมันทำลายได้ไม่หมด ควบคู่กันไปกับการควบคุม เพราะฉะนั้นในการที่เราพบว่ามีศัตรูไปทำลายใบอ่อน นอกจากการใช้สารเคมีในการควบคุมใบอ่อน เราก็จะต้องมีปัจจัยไปสนับสนุนบำรุงใบ เรื่องนี้อาจจะขัดแย้งกับบรรดานักวิชาการที่ได้มานำเสนอ อันนี้ผมเองก็คงไม่ล่วงก้าวล่วงครับ แต่จากงานศึกษาวิจัยและพัฒนาของเราเราพบว่าการทำให้ใบจำนวนมากขึ้นสมบูรณ์ขึ้น โตเร็วขึ้น จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะลดความเสียหาย แล้วการใช้สารเคมีไปควบคุมจะได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลดต้นทุน แต่เราต้องเพิ่มปัจจัยเข้าไป แต่ใบเราไม่เสียหายครับ หรือแม้แต่ในเรื่องของตัวปุ๋ย อย่างกรณีของมังคุด ท่านก็ถามเยอะเลยครับว่าเราต้องจำเป็นต้องใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไหม ผมก็ต้องเรียนครับว่าเราไม่มีความจำเป็นเลยสำหรับในส่วนของมังคุด เพราะอะไร เพราะว่ามังคุดนั้นเขาใช้ระยะเวลานานมากในการสะสมอย่างน้อย สาม เดือน สี่ เดือน ดังนั้นการใส่ปุ๋ยวันนี้ไม่ได้มีผลวันนี้กับมังคุด ที่จะมีผลวันนี้คือกรณีปุ๋ยที่ท่านใส่มาเมื่อสามเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นสูตรของปุ๋ยกรณีที่เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็ตอบได้เลยว่าสำหรับมังคุดอาจจะไม่มีความจำเป็น หรือในกรณีของเงาะก็เช่นเดียวกัน เงาะนั้นเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงเราก็เลือกสูตร ที่เหมาะสมกับเงาะ อย่างกรณีในปัจจุบันนะครับกระแส การศึกษาความสนใจทางวิชาการจากพี่น้องเกษตรกรก็ค่อนข้างจะมาก นักวิชาการก็มานำเสนอข่าวสารความรู้ให้กับเราเป็นอย่างดี อย่างกรณีการตัดสินใจเลือกสูตรปุ๋ย ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า ในงานวิจัยที่สมัยที่ผมเองยังรับราชการอยู่นั้น เป็นการนำเอาผลของการศึกษาจากไม้ผลใน จันทบุรีใน ส่วนของภาคใต้นะครับนั่นก็คือมังคุดหรืออาจจะมีทุเรียนแต่ให้เข้าใจว่านั่นเป็นสูตรในระยะผล ต้องเข้าใจนะครับว่าการศึกษาครั้งนั้นเป็นในระยะของการพัฒนาผล หมายความว่าเอาผลเนี่ยไปตรวจ ซึ่งการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันก็ยังมี ในเรื่องของการพัฒนาใบ ซึ่งก็ต้องการใช้ไนโตรเจนสูง การส่งเสริมการพัฒนาการสะสมความสมบูรณ์ก็ต้องการจุลธาตุหรือธาตุอาหารสูง นั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่เราอาจจะยกตัวอย่างให้เห็น ว่าพี่น้องเกษตรกรรับข่าวสารมาบางครั้ง ท่านต้องดูในรายละเอียดนั่นคือวิชาการที่ถูกต้อง แต่ไม่ใช่ระยะของการบำรุงใบหรือไม่ใช่ระยะของการส่งเสริมการออกดอกแต่เป็นระยะของการระยะพัฒนาผล เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะตัดสินใจ ในการใช้ต้นทุนนั้นผมก็ต้องนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กรณีของการที่เราจะใช้ปัจจัยการผลิตเติมเข้าไป สิ่งที่เราได้ คือ ปริมาณที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักที่มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่จะเป็นการลดต้นทุนกรณีต่อมา ท่านจะลดปัจจัยการผลิตลดการใช้ไม่ใช่ไปเลือกใช้สารเคมีในราคาถูก แต่ไม่ได้ผล หรืออาจจะได้ผลเล็กน้อย แต่สิ่งที่เราต้องทำคือลดจำนวนการพ่น ให้รายละเอียดในวิธีการพ่น ให้ความสนใจในเรื่องของการใช้สารเคมีเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพโดยการสำรวจและก็พบ การใช้สารที่จะไปเสริมให้สารเคมีเหล่านี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพหรือกลุ่มของชีวภาพหรือชีวพันธุ์ ที่เรามีอยู่ ก็จะเป็นของบริษัทแอปพลายเคม และท้ายสุดก็คือการติดตาม การติดตามผลเป็นเรื่องสำคัญถ้าหากว่าเราดำเนินการไปแล้ว เราไปพบว่าศัตรูเหล่านั้นหยุดการระบาด เราก็หยุดการใช้สารเคมีวันนี้สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ